สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะในช่องพังอุดมพรนะคะ วันนี้เราจะมาป้อนอาหารออนไลน์ ให้น้องช้างทั้งสองเชือกนะคะ มีพังอุดมพร แล้วก็พังรุ่งโรจน์นะคะจำนวนผลไม้ออนไลน์ของน้องนะคะที่สั่งจองเอ่อได้จำนวน ยี่สิบ ตะกร้านะคะเอ่อก่อนที่เราจะมาป้อนอาหารน้องช้างกันนะคะ เราไปดูผลไม้ของน้องกันก่อนว่าวันนี้น้องจะได้กินอะไร ไปดูกันเลยนี่นะคะ ตะกร้าผลไม้ของน้องช้างทั้งสองเชือกนะคะ มีกล้วยแตงโมแล้วก็สับปะรดนะคะจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ตะกร้านะคะ เราจะเตรียมไว้ก่อน สิบ ตะกร้านะคะ หลังจากที่น้องได้กินหมด สิบ ตะกร้าแล้ว เราก็จะจัดเพิ่มอีก สิบ ตะกร้านะคะ เรามาเริ่มป้อนกันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มจากผู้ใจบุญท่านแรกเนาะ ผู้ใจบุญท่านแรกจำนวน หก ตะกร้านะคะ คุณพินิจบุญนาคนะคะจำนวน หก ตะกร้า เราจะแบ่งน้องช้างทั้งสองเชือก เชือกละสามตะกร้านะคะ ไป
ขอบคุณครับไปเจอละสามแล้ว
เชือกละสามป้าอ้วนเดี๋ยวก่อน อ้วนสวัสดีก่อนเนาะป้าอ้วนเร็ว
สวยๆด้วย สวยๆ สวย
เออ สวัสดีค่ะ
อุ้ยเฮ้ย
อ่า โอเคให้แล้ว
ปลาอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวไปเอาอีกสาม
ได้สี่แล้ว
สี่เนาะของคุณพินิจบุญนาค สี่ตะกร้าแล้วนะคะ เหลืออีกสองตะกร้านะคะ
กระมังแค่
พี่ควานเอามาเพิ่มอีกสองตะกร้า ครบแล้วนะคะของคุณพินิจบุญนาคนะคะ ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ควาน จัดตะกร้าเพิ่มอีก ไปเท่าไหร่อีกหกตะกร้าจัดเพิ่มอีกหกตะกร้า
ครบสิบเลยกินให้ครบสิบก่อน
อ่ะ กินให้ครบสิบก่อนก็ได้มาดูน้องช้างกินดีกว่า ป้าอ้วน อยากเห็นปากป้าอ้วนจังเลย โอ๊ย นี่ป้าอ้วนนะคะ อ้วน คือป้าโลด
จะลำบากหน่อยแตก
อ่าอ้วนป้าโลด โอ้ย อืม มีปลาโลดอร่อยไหมปลาโลด อร่อยไหม หมดยังอ่ะยังไม่หมด ป้าอ้วนป้าอ้วนลากกะละมังแล้วค่ะ ป้าอ้วนลากกะละมังแล้ว หมดแล้ว ชุบ ว้าวหมดแล้วป้าอ้วนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อน <laughs> ต่อไป ต่อไปนะคะต่อไปของ ของคุณ สุนันทพรสิทธิปัญญาพันธ์นะคะจำนวนสองตะกร้าค่ะ สองตะกร้าค่ะ ป้าอ้วนป้าอ้วนหิวมากนะคะ
สวย สวยแล้วสวย
สวัสดีสวย
สวัสดีสวยก่อนสวยสวย
นู่นโอ้ยทางโน้นสวยอ่ะอ่ะทางไหน
สวย
ทางไหนสวยอ่ะทางโน้นสวยอ่ะ
สวยแล้ว นี่ไม่รู้
ปลาโลดสวยหน่อยสิปลาโลด สวยหน่อย อยู่แล้ว อ๋อ ต่อเลย ต่อเลยอันนี้ อีกท่านหนึ่งนะคะ อีกสองท่าน อีกสองท่านนะคะ ไม่ประสงค์ออกนามเนาะ ไม่ได้แจ้งสลิปเราเข้ามานะคะ เอ่อ ท่านละหนึ่งตะกร้านะคะ สองท่าน ท่านละหนึ่งตะกร้านะคะ ไม่ได้แจ้งสลิปเข้ามา
ขอบคุณครับ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ป้อนน้องช้างครบ สิบตะกร้าแล้วนะคะ เหลืออีกสิบตะกร้านะคะ ระหว่างนี้ให้ พี่ควานเขาจัดตะกร้าเพิ่มอีกสิบตะกร้า เรามาดูน้องช้างกินพลางๆไปก่อนเนาะ ฮัลโหล
มีแค่สิบใช่ไหม
ใช่สิบตะกร้า ไม่เชื่อ เอ่อ เราจะผูกให้ทั้งสองเขาอยู่ใกล้กันไม่ได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าป้าอ้วนชอบแกล้งป้าโลดนะคะ อ้วนชอบแกล้งป้าโลด ก็เลยไม่อยากให้ผูกใกล้กันนะคะ เสร็จแล้วเหรอ อ่ะ มาดูพี่ควานจัดตะกร้าเสร็จหรือยัง เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกสิบตะกร้าเนาะ โอเค เราไปป้อนกันเลยค่ะ ของ ของคุณแวร์ซายคิดนะคะ จำนวนสิบตะกร้านะคะ ของคุณแวร์ซายคิด จำนวนสิบตะกร้า
ขอบคุณครับ ใส่ไปเลยตัวละสองไปเลย
สอง
เอาไหมครับ
นานๆจะได้กินของหวานสักที เปิดจองไม่บ่อยนะคะ เดือนละสองครั้ง ครั้งละห้าสิบตะกร้า ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะคะ ที่เปิดจองออเดอร์ผลไม้ มีคนจองมา ยี่สิบ ตะกร้านะคะ เหลืออีก สามสิบ ตะกร้า เอฟ ซี ท่านใดอยาก ช่วยเหลือน้องก็สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้นะคะ
สองนะเป็นหก สี่แล้วห้า
สามารถสั่งจองออเดอร์ผลไม้น้องช้างทั้งสองเชือกได้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ควานจะแปะเบอร์โทรไว้นะคะ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ไปแล้วหกตะกร้านะคะ ของคุณแวร์ซายคิดนะคะดูน้องช้างกินพังๆไปก่อนนะคะ
ไปอีกสองไหม
ไปเลย เทให้หมดเลยก็ได้
นะครบสิบละ
ของคุณแวร์ซายคิด ครบสิบตะกร้าแล้วนะคะ ครบทั้งหมด ยี่สิบ ตะกร้าแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ได้สั่งจองผลไม้ออนไลน์ของสองสาว พังอุดมพรแล้วก็พังรุ่งโรจน์นะคะ ขอให้ท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนา ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ในหน้าที่การงาน ขอให้ประสบผลสำเร็จ ดูน้องช้างกินแล้วมีความสุขนะคะ ถึงจะไม่บ่อยแต่ก็ เห็นเขากินแล้วพ่อควานแม่ควานก็มีความสุขเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ช่องพังอุดมพรนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ